สวัสดีค่ะวันนี้นะคะร้านเจโมบางกรวยนะคะ จะมาให้ชมเครื่องรางนะคะ ต่างๆที่ตอนนี้ทางร้านมีแบ่งปันนะคะ ก็จะมีเป็นประหลัดขิกนะคะ โยนีถ้าเป็นเสือก็จะเหลือ2ชิ้นนี้นะคะ เสือไม้พยุงแล้วก็เสือกระปังหาดำค่ะ โยนีก็จะมีไม้พยุงไม้มะยมนะคะกระปังหาแล้วก็ไม้งิ้วดำนะคะก็เป็นมีเนื้องาอยู่1ตัวค่ะที่แบ่งปันค่ะ ส่วนประหลัดขิกก็ยังมีนี่นะคะ มีพอมีนะคะ ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆก็มีแบ่งปันอยู่นะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ ลองทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ อยากชมชิ้นไหนบอกได้เลย อันนี้นะคะ รับประกันแท้ 100% ค่ะ สวัสดีค่ะ